พระนิพพานเหมือนเดิม ก็ปล่อยหมามันทำไม เห่าไปสิครับเดี๋ยวมันเห่าจะเหนื่อยมันก็ไหม ตั้งแต่ผมเกิดมาเป็นคนผมไม่เคยเห็นดวงจันทร์ดวงไหนเห่าตอบหมาได้ ถ้าดวงจันทร์ดวงไหนมันเห่าตอบหมาได้แสดงว่ามันทำไม
ใช่ดวงจันทร์
มันไม่ใช่ดวงจันทร์เป็นอะไรเหมือนกัน
หมา
มันก็ปล่อยมันเห่าไปดิครับ มันอิจฉาเราอ่ะเออโธ่ จริงไม่จริง แล้วคุณทำไมต้องไปสนใจ สนใจอะไร จมูกไม่สวยตัวดำยังกับนุ่นโอ้ยทุเรศ ผมเล่าเรื่องนี้ยังไงจ๋าเล่าเรื่องไอ้จ๋าให้ฟังยัง ดู
ที่ หน้างานแต่งเหรอ
ไม่ใช่ ลูกศิษย์ผมมีคนหนึ่งนะครับชื่อยายจ๋า เป็นมาตรฐานของสาวอีสาน มาตรฐานสาวอีสานก็คืออ้วนล่ำดำสิว ทั้งอ้วนทั้งล่ำมะขามข้อเดียว เป็นดำเลยแล้วก็มีด้วยสิวเขอะ อ้วนล่ำดำสิวเป็นไงหวน มาตรฐานอีสานนะเตี้ยด้วยมะขามข้อเดียวนี่
โอ้
ตอนที่ผมสอนลงพิคิดธรรมเนี่ยไอ้จ๋าก็อยู่แล้วเพื่อนมันก็ชอบเป็นตัวแซวคนน่ารักคนก็แซวบ่อยจริงไหมป๊อป คนก็จะแซว เพื่อที่จะแซวไอ้จ๋าเนี่ย แซววันนึงไอ้จ๋ามันรู้สึกมันก็หยอกเล่นอ่ะมันไม่โกรธหรอกมันอารมณ์ดีเหมือนป๊อปเนี่ย พอเพื่อนแซวหนักมันก็ลุกขึ้นมาไม่ต้องมาแซวฉันเยอะ ถึงฉันไม่สวยฉันก็มีหน้าตาเป็นอาวุธอย่าง
เนี่ย
ฉันก็มีหน้าตาเป็นอาวุธตอนนั้นนะผมผมไม่เข้าใจจริงผมยอมรับว่าผม ตามไม่ทัน ผมตามไม่ทันจริงครับตอนนั้นว่าหน้าตาเป็นอาวุธมันคืออะไร ผมก็เลยทำไม เลิกเลิกเรียนเสร็จก็ถามเฮ้ยจ๋าถามนิดนึงลูก เมื่อกี้เธอบอกเพื่อนว่าหน้าตาอาวุธมันหมายถึงอะไรอาจารย์ไม่รู้เหรอไม่รู้ อาจารย์ไม่รู้จริงเหรอไม่รู้เฮ้ย อาจารย์หน้าตาเป็นอาวุธหมายถึงว่าหน้าตาอย่างหนูเนี่ยเดินตีสามยังปลอดภัยเลย มันพูดหัวเราะมันพูดเหมือนกับน้อยใจว่ามันไม่สวยอ่ะใช่ไม่ใช่ ผมเลยพูดกับมันว่าไงเฮ้ยจ๋าฟังไว้นะ เธอรู้ไหมบนสวรรค์เนี่ยเขาไม่ประกวดหน้าตานะ เอาบนสวรรค์ไม่ประกวดแล้วมีมีบนสวรรค์ไม่ประกวดหน้าตาจ๋า บนสวรรค์ก็ประกวดเท้า พระมีบอกว่าถ้าผู้นำข่าวประเสริฐมาช่าง
อย่าง
ไม่ใช่หน้าตาผู้นำข่าวประเสริฐมาช่างงามจริงหรอหญิงโง่ผู้หญิงที่โง่ ง่าว ซื้อครีมบำรุงหน้า บำรุงผิว เงา พอไม่นานทำไมมันก็กลายเป็นหนอนแพะ แต่ผู้หญิงฉลาดของพระเจ้า เขาใช้ซื้อครีมบำรุงเลย เขา เขาต้องขยันตรงนี้ออกประกาศข่าวประเสริฐเป็นเรื่องพอแก่คน ใช่ไหมเพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งพระเจ้าทำไม ประกวดเท้านั้นขึ้นสวรรค์จ๋า อ้าวเราประกวดนะครับมิสเท้างามของสวรรค์ อ่าจ๋าเย้ โอ้ย เท้าเท้าไปไหนยิ่งงามไหมเท้าด้านเท้าแตกเท้าแบบอะไร เดินบ่อยเงี้ยไอ้เท้าพวกนางงามมันไม่ได้เลยเชื่อผม หัวเราะใหญ่ดังนั้นไม่ต้องไปสนใจรูปร่างภายนอกนะมันเหี่ยวลงเรื่อยๆเข้าใจไหม จริงๆ พูดตามผมหน่อยหญิงสวย แต่ไม่มีปัญญา ก็เหมือนห่วงทองคำที่อยู่จมูกหมู ความสวยคุณก็แค่อะไร ห่วงทองคำที่อยู่จมูกหมู จริงๆโอเค ก็ YouTube ก็ถามใหม่แล้วกันนะครับผมไม่ได้โดน คนที่เป็นสาวประเภทสองแล้วกลับใจมาเชื่อพระเจ้าจะทำยังไงหรือใช้ชีวิตยังไง แล้วถ้าเขาทำทุกอย่างที่เหมือนผู้หญิงจะแก้สถานะอย่างไรอันนี้ผมตอบไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ ตอบไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ถ้าคนหนึ่งเป็นรักร่วมเพศเป็นสาวเพศสองเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นทอมอะไรนั่นถ้าเขากลับใจอย่างแท้จริงเขาต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช่ไม่ใช่ลี่เขาต้องยอมรับเมื่อยอมรับเสร็จเขาต้องมีการทำไมขอพระเจ้าทำไมให้กำลังใจเขาที่จะแก้ไขเขาต้องยอมรับเห็นด้วยดังนั้นการกลับใจใหม่ก็คือหนึ่ง ยานเห็นด้วยกับพระเจ้าว่าสิ่งที่เขาทำนั้นสิ่งที่สถานะที่เป็นนั้นมันความบาปถ้าไม่บาปจะหาพระเยซูทำไม แต่ผมพูดอีกครั้งนะรักร่วมเพศไม่ใช่บาปที่หนักกว่าอย่างอื่นมันก็บาปกันหมดนั่นแหละคุณทำอะไรก็บาปกันหมดด่าพ่อด่าแม่ขโมยของขโมยเงินตีกันกินเหล้าสูบบุหรี่เล่นลามกดูหนังปุ้งหนังโป๊มันบาปหมดอ่ะ มันก็บาปกันหมดนั่นแหละ ถ้าคุณจะกลับใจคุณต้องยอมรับสิ่งนั้นเป็นอะไรเป็นบาปแล้วคุณก็ยอมรับว่าคุณทำไมไม่อยากอยู่ในสภาพนั้นแล้วต้องขอพระเยซูช่วยเพราะคนเจ็บต้องการหมอ ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนคุณต้องการหมอทำไมดังนั้นคนที่เป็นรักร่วมเพศบอกว่าทำไมมาเชื่อพระเยซูไม่ต้องเปลี่ยนมันเงกนี่ผมบอก คุณต้องยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นคนบาปเป็นสิ่งที่ไม่ไม่เป็นสิ่งที่บาปต้องขอพระเจ้าทำไมครับเปลี่ยนแปลงคุณเป็นคนไข้ต้องให้พระเยซูทำไมรักษาแล้ววิธีรักษาพระองค์ไม่ใช่ใช้ยาไม่ฉีดวัคซีนซีโนแวคไม่ใช่ พระองค์ทำให้เข้าใจยังครับนั่นก็คือความหมายนี้นั่นแหละนั่นก็คือคนที่เป็นสาวเพศสองเลยกลับใจใหม่ก็ต้องยอมรับเป็นคนบาปได้รับการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เมื่อถ้าเขาแปลงเพศแล้วล่ะก็ไม่ยากครับ อย่าทำผิดเรื่องเพศอีกรักษาสถานะนั้นจนกว่าทำไม วันหนึ่งขึ้นสวรรค์และร่างกายใหม่ก็เท่านั้นเองครับ ทำได้ไม่เกินกำลัง เท่านั้นครับ ไปต่อครับ ถ้าเจอผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ทำตัวไม่น่านับถือเวลาเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรด้านคำพูด เราเป็นเด็กอ่ะเราเป็นเด็กอ่ะ เราเป็นเด็ก เข้าใจไหม บางทีวินิจฉัยของเรามีข้อผิดพลาด ไม่น่านับถือตามมาตรฐานใครอ่ะ มาตรฐานเราเป็นเด็กอ่ะ ฮะ ไปถามไม่กล้าดิผู้ใหญ่ไม่ต้องตัวนับถือนับถือตามมาตรฐานใครกล้าอยู่ไหน ฮะไอ้ก้ามานั่งทำไมนั่งนั่งเล่นมือถือเสียงดังก้าเสียงดัง แม่ลุงทำตัวไม่น่านับถือเลย ก้ากำลังเล่นเกมอยู่ทำไมต้องตะคอกเลย มาตรฐานใครอ่ะ เข้าใจความหมายไหมครับนั้น บางทีผู้ใหญ่ทำตัวไม่นับถือไม่นับถือใคร ผมพูดให้ฟังนะครอบครัวหลายครอบครัวเหมือนกันหมด พ่อแม่ลูกไม่ค่อยให้ความนับถือ แต่กับคนอื่นนับถือมากครูยังนับถือ ผมเห็นนะบางคนดูหน้าพ่อแม่ด้วยสายตาเงี้ย เนี่ยเนี่ยไอ้ดูไอ้แบมไม้แก้ว ดูนะบางคนดูด้วยสายดูตาพ่อแม่ดูด้วยสายตาอย่างนี้นะ เยอะด้วย แต่กับครูมันยังไม่กล้าเลย ไอเด็กพวกนี้ตอแหลโอ้ยรู้ กับครูคุณกล้าทำก็ทำไปดินี่พ่อแม่คุณไม่ควรทำ เข้าใจยังครับนี่พ่อแม่คุณรักคุณเลี้ยงคุณมา คุณยังมานู่นเนี่ยทำตัวไม่นับถือ ต้องเป็นอย่างนั้น ส่วนต่อมาคุณรู้จักมากขึ้น ไม่ใช่แค่อะไรเขาทำไปเดียวคุณเขาบ่นคุณหน่อยไม่ทำตัวไม่นับถือ ใจเย็น ชีวิตต้องดูยาวๆถ้าห้าหกเดือนแล้วทำไม เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่นะทำตัวไม่นับถือเดี๋ยวนิกรจัดการเองไม่ต้องกลัว ก็เท่านั้น นะ ไปต่อครับ สันติสุขคืออะไรเรารู้อย่างว่าเรามีสันติสุขแน่ ป๊อป ไอพี่ปูหรือป๊อปดี สันติสุขเขาคิดให้ห้าอย่าง ความสุขในโลกมีอยู่สองประเภทคือความสุขชั่วคราวกับความสุขจอมปลอม ความสุขชั่วคราวประเภทไหนอาศัยปัจจัยภายนอกเข้ามาถึงจะมีความสุข ได้มือถือใหม่เป็นไง ได้ดูหนังได้ทีวีโดนลุงบ่นโดนป้าบ่น เจอของน่ากินเป็นไงนี่ เจอของไม่น่ากิน แบม อ่า แล้วมันทำตัวน่านับถือไหมเดี๋ยวเขกกบาลกันเลย ใช่ไหม คุณก็รู้ความสุขชั่วคราวก็คือต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเข้ามากระตุ้นถึงจะมีความสุข ความสุขจอมปลอมก็คืออะไร ข้างนอกยิ้มข้างในร้องไห้ เต็มไปหมดนี่คือความสุขโลกนี้คุณความสุขชั่วคราวความสุขจอมปลอม แต่พระเยซูให้ความสุขที่ทำไม ที่แท้จริงแล้วมอบสันติสุขให้ท่านไม่เหมือนโลกนี้ให้สันติสุขที่พระคริสต์ให้ห้าอย่างซึ่งโลกนี้ให้ท่านไม่ได้หนึ่ง
ไม่เป็นศัตรู
การได้คืนดีกับพระผู้สร้างโลกนี้ให้คุณทำไม่ได้ พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีสันติสุขแก่คนธรรม ตราบใดคุณยังเป็นศัตรูกับพระเจ้านะ คุณไม่มีทางมีสันติสุขเพราะวันหนึ่งคุณต้องยืนรายงานตัวต่อพระเจ้า คุณไม่คืนดีคุณจะไปเจอหน้าพระองค์ได้ไง นรกรออยู่ไม่รู้หรอกครับ นี่สันติสุขอย่างแรกก็คือได้คืนดีกับพระผู้อะไร อย่างที่สองสันติสุขอย่างที่สองได้คืออะไร คุณได้สิทธิ์ในการเป็นบุตรของพระเจ้า ผมไม่ทราบว่าแต่ก่อนคุณถูกเรียกว่าลูกอะไรบ้างไอ้ลูกอะไรบ้าง แต่เชื่อสิคุณเชื่อไปซิปั๊บพงเรียกคุณว่าเจ้าเป็นบุตรของเรา ใช่ไหมใช่นี่คือได้อะไรครับได้สิทธิ์ในการเป็นอะไรเป็นบุตรได้เกียรติยศศักดิ์ศรีนี่สันติสุขที่โลกนี้ให้คุณได้ไหมไม่ได้เลยคุณได้สิทธิ์เป็นลูกคุณพระเจ้าผู้สูงสุดสามคุณได้รับอะไรคำตอบชีวิต ใช่ไหมคุณได้ตอบความตอบชีวิตจริงๆคุณมาจากไหนอยู่เพื่ออะไรคนทำในโลกนี้แล้วเราจะไปไหนคุณได้คำตอบที่เป็นอะไรครับเป็นจริงมีความสุขไหม นี่พระเจ้าให้คำตอบนี้สี่นี่มีความสุขมากคุณทำไมครับ คุณได้มีส่วนร่วมในงานที่มีเกียรติ ได้ทำงานสิ่งมีเกียรติก็คือส่วนร่วมในแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในการประกาศข่าวอะไร มีสันติสุขมากๆเลยครับมีสันติสุขเลยเท่ากับอย่างนี้แล้วได้ลงทุนกับงานของพระเจ้างานที่คุณสามารถทำไม อวดได้ในวันพิพากษางานที่ดำรงอยู่เป็นนิจนิรันดร์ไม่ใช่งานที่ต้องเสื่อมสลายไปตามกระแสของโลกนี้มีความสุขไหมอวดอย่างนี้ อย่างที่ห้าสุดท้ายไม่มีสันติสุขไงคุณรู้ว่าชีวิตของคุณไม่ว่าจะดีจะร้ายจะตายจะเป็นนะอยู่ในพระหัตถ์ของใคร พระเจ้าคุ้มครองดูทุกอย่างไม่มีสันติสุขปัญหาเรื่องตัวเราได้แต่ใคร แต่พระเจ้าแล้ว สันติสุขที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจท่านไว้ ความหมายคืออะไรเมื่อท่านมีความทุกข์ร้อนอธิษฐานเลยเมื่ออธิษฐานนะไม่ใช่เหตุการณ์เปลี่ยน แต่สันติสุขของพระคริสต์ทำไมจะครอบครองจิตใจท่านทำให้ท่านพร้อมจะทำไม เผชิญทุกอย่างได้โดยพระองค์ผู้เสริมกำลังแก่เรา นี่คือสันติสุขที่พระคริสต์ให้กับเราขอบคุณพระเจ้านะครับก็ให้หลักการนี้ไป ไปต่อ อพยพยี่สิบสองถึงสิบแปดสำหรับแม่มดเจ้าอย่าให้มีชีวิตอยู่เลยความหมายคืออะไรครับเอ้าตอนอิสราเอลออกจากอะไรครับ อียิปต์ ถ้ามันมีเชื้อนิดนึงอ่ะเขาไม่ให้ พระเจ้าไม่ให้เลยรูปเคารพอย่างเงี้ยใช่ไหม พวกไสยศาสตร์ซึ่งมาจากอียิปต์อียิปต์เนี่ยเอาไม่เอา จัดการครับต้องเป็นชนชาติที่ทำไม บริสุทธิ์ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าให้จัดการซะ นะ ที่จริงนะไอ้พวกแม่มดพวกเนี้ยเขาเรียกว่าหมาซ่าพอสมควรมันรู้อยู่ชุมชนอย่างนี้พระเจ้าไม่ให้เป็นมันก็ยังทำไม ลักลอบออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซ่าไม่ซ่า ซ่าไม่ซ่า มันผิดกับสบาโตนะสบาโตเนี่ยหยุดไม่หยุด ห้ามทำการงานเลยนะมันก็มีพวกซ่าบางตัวหวน จงใจจะฝ่าเลย ตาย คุณรู้แล้วแต่ถ้าจำเป็นไม่จำเป็นไม่ไม่ว่ากันสมัยนั้นแหละ แต่ถ้าจงใจฝ่าฝืนตายไม่ตาย ตายสถานเดียว นี่เรื่องจริงแต่พอถึงพระคัมภีร์ใหม่นะ โอ้มันหนักมากพระเจ้าก็ยังเมตตาจริงๆคริสเตียนจงใจฝ่าฝืนเต็มไปหมด แต่พระเจ้าทำไม ไม่ทำอะไรเพราะพระเจ้าอดกลั้นพระทัยไว้ นะเวลาพระเจ้าสำแดงใหม่ๆ พระองค์จะสำแดงความบริสุทธิ์มีการพิพากษาทันทีเลย แต่หลังจากที่ทำไม เปิดเผยแล้วพระองค์ให้โอกาส นี่เรียกว่าพระคุณ พูดตามผมถ้าพระเจ้าบริสุทธิ์จริง ทำไมพวกเราเวลานี้ ทำบาปยังไม่ตาย ทำไมพระเจ้าไม่เห็นเหรอใครบอกคุณ อดกลั้นพระทัยไว้ให้คุณกลับใจใหม่ นี่เรื่องจริง ดังนั้นก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เรื่องพ่อมดแม่มดก็เหมือนกัน สมัยนั้นน่ะถ้าพวกนี้เป็นก็คือจงใจทำไม ฝ่าฝืนเลยมันกล้าลองของอ่ะอยากลองของ อาจารย์คะดูเดี๋ยวนี่นี่ เวลาอธิษฐานเราเผลอหาวนอนหรือตด หรือเผลอมองอะไรโดยเผลอตัวหน้าเลย อ่า นี่เขาเรียกว่าถูกสะกดจิต เอาอ่านด้วยเหมือนไม่เชื่อดูตด อ้าวสามคนพูดตามอาจารย์หนู
หนู
หนูหนู
หนูหนู
หนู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 
หนูหนูหนู
หนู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 
หนูหนูหนู
หนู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 
หนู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 
หนูหนู
หนูหนู
หนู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  หนูหนู แมวกลัวหนูหรือแมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู
แมวกลัวหนูบ้านแมวกลัวหนู แมวกลัวหมา
กลัวหนู
เนี่ยเขาเรียกสะกดจิต ไม่ไม่เข้าใจเหรอ อ้าวหนู หนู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  หนูหนู
หนูหนู
หนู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  แมวกลัวอะไร
แมวกลัวหนู
เขาเรียกสะกดจิตเอ้ยหวน เนี่ยไอ้หาวเงี้ยไอ้เรียกสะกดจิตเอ้ยหวน เนี่ยไอ้หาวเงี้ยไอ้โดนผีสะกดจิตอยู่ในห้องเนี่ย พอพอ ขอโทษนะครับพี่น้องทาง
เราเราตอบคำถาม
ไม่ตอบนะมันถามมันตดเลยแม่นี่ไม่ตอบ
ไปดู
เอาหุ่นหุ่นตอบเอาหุ่นอ่านตอบมันเอาหุ่นอ่าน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 แล้วตอบได้
จะเอาเอาตอบแบบประหยัดเวลาหรือ
เออเอาตอบแบบประหยัดเวลา
ก็เหมือนกับการที่เราคุยกับพ่ออย่างเงี้ย เออพ่อจะจะแคร์ไหมเวลาที่แบบเราพูดแล้วบอกว่า แต่แต่ตดนี่มันอีกอีกเรื่องนึงอ่ะ จะอยู่ในท่าไหนเออ
เสียดายนั่นนี่ตอนไอ้หุ่นเล็กๆไอ้เคยเล็กๆอ่ะตอนมันอธิษฐานเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ที่จริงเราก็มีกล้องวิดีโอนะเนี่ยถ่ายมาหน่อยนะ ไอ้ไอ้หวนเวลามาอธิษฐานตอนเล็กๆนะไอ้หวนน่ะ อ่าไอ้หวนอาหารตอนกินข้าวนะหวนนะ อาเมน เจ้าไงอะเด็กอะลิลลี่นะเคยจะเด็กไหม ถ้าคุณเป็นเด็กก็ทำไมไม่ว่าคุณหรอกแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมเอาพิบดาอธิษฐาน มันก็ไม่ไหวยังเป็นผู้ใหญ่อะ เออนี่เด็กอะยังไงล่ะหวน มันหาวไอ้หวนมันอธิษฐานหาวไม่รู้กี่ทีแล้ว จริงๆพี่ ไปโรงเรียนกลับมานะไปเรียนเป็นโนกลับมากินข้าว โอ้ มันจะหลับคาถ้วยอยู่แล้ว โอเค ขอโทษนะครับทาง Facebook เมื่อกี้มันหลุดไปก็เลยไม่ได้ตอบคำถามนะครับ ก็จะทักทายพี่น้องทางนู้นเดี๋ยวค่อยตอบพรุ่งนี้แล้วกันถ้ามีถ้าเจอนะครับ เออไม่รู้ว่ามือถือเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่มาแล้วสวัสดีครับพี่เมซี่ครับขอเพลงสิงห์แห่งยูดาร้องไปแล้วนะครับพิทักษ์นะครับอาจารย์พิทักษ์ ชอบน้องป๊อปเต้น พี่รุธ สวัสดีครับ จ๋านะครับ พี่เก่ง เจนิตา นะ คุณพี่มานานะครับอาม่าบุญถมตีเนตรโอ้โหมันลำบากไว้มันต้องเล่นอย่างนี้มันถึงจะได้ พี่นิดนะครับสวัสดี ปิงปีหน้ามาเนอร์อาจารย์โก้พี่โหยอาจารย์จิตนะครับพี่ประยุทธ์สวัสดีครับ พี่บุญธรรม เพน อืม ไอ้ดาเนียนมาด้วยเว้ยปู
มีลูกยัง
ไม่รู้มัน เอ่อพัสลาสวัสดีครับ เออ ก็มันไม่รู้เป็นไรครับตอนนี้ เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับสามทุ่มพอดีแหละพอละ เดี๋ยวขอดูนิดนึง
อุ๊ยตัวเอง
อ่าอันนี้สงสัย อ่ายังไม่มีความตรงไหนเห็นความเห็นได้เหมือน ที่เมื่อกี้มันหลุดอ่ะ
เลื่อนลงมา
ไม่มี ที่เขาความเห็นสดอ่ะ
ไม่มี
เอ้าทำไมมันไม่มีวะ
แสดงว่าไม่มีใครใส่เลย
มีมีมีแต่มันต้องรอสักสามสี่วันจนกว่าอัพโหลดมันจะขึ้น
ก็ต้องรอให้
ในมือถือมันมี
ต้องรอเอาไว้วันหลังค่อยตอบแล้วกันนะครับเห็นคนถามอยู่ นะครับก็มันหลุดไปทำไงได้ครับ ชีวิตก็หลุดหลุดบ้างก็ดูทาง Facebook แล้วไม่รู้อะไรครับ นะก็พรุ่งนี้เก้าโมงก็เรียนนะครับแล้วก็ ตอนเย็นเราก็เจอหมาตัวที่แปด นะ เดี๋ยวเรียนเรื่องหมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็คงคงจะต้อง เข้าสู่พระธรรมยอนแล้วนะครับ ก็ตกลงว่าผมจะสอนพระธรรมยอนตอนกลางคืนแล้วกันค่อยๆไป ยอนไปเรื่อยย้อนไปเรื่อยพระธรรมยอน นะครับก็เรียนตอนกลางคืน ส่วนตอนเช้าก็ เรียนกับพระพีพระพีตอนเช้ากับมิสเตอร์เหวินผมก็จะเสริมบ้างเล็กน้อยนะครับก็เป็นอย่างนั้นโอเคนะครับเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้านะครับเรียนพระพีตอนเช้ามิสเตอร์เหวินวาดยาคีนะครับสวัสดีครับลุงจีน อ้าวปิดหน่อยหวน